มันๆ นี่ กินแล้วแรงดี มันมีพลัง กินแล้วมันมีพลังเลย
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีแฟนรายการเสน่ห์บ้านทุ่งครับที่รับชมอยู่ในประเทศและต่างประเทศครับ วันนี้เราตามพี่วีในบ้านจานครับ วันนี้ทีมงานเสน่ห์บ้านทุ่งพาท่านผู้ชมมาพบกับของกินที่ว่าบ้านๆ ครับ เดี๋ยวตามไปเลยครับ มันคืออะไรครับ
กึกมา
กลักมาในบ้าน
ผู้นี้ถ้าเมียดึงตึงมันหลับตากว้างไม่ค่อยดี
อ๋อ เอานึง เอานึงอ่ะ
เอาผู้นี้ไม่ดี ผู้นี้ดีอยู่นะ
ครับ วิธีสังเกตด้วงครับ ดังเลยไหม
ดัง
ดังเลยเหรอ ครับ นายบ้านครับ
ครับผม
วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับของกินบ้านๆ นะ
ครับผม
ถือว่าเป็นของหรอยเลยนะ
ครับผม
แล้วมันตุบ
ยาชุดของรัง
ครับ นี่รุ่นนี้ รุ่นพี่วีนี่ครับ ซึ่งว่ารุ่นนี้ถ้ากินแล้ว ซึ่งว่ามันจะมีกำลังวังชา ขึ้นเสียนอยู่
อยู่เดียว
ยกขึ้นเยียวกับ
เป็นเมย์ได้เลยครับท่านผู้ชม
เป็นไม่ได้บ้านเนาะ
นั่นเลย
ไม่รู้มันนะ
แตกเลยอ่ะ
โอ้มันลงเป็นตัวอ่อนนะ
รวมเป็นตัวอ่อนเหนียวร้อยเดียว
มันจะไอ้แบบนี้มันจะเข้าเกลือดีป่ะนะ
ครับผม แตกยี่เลยอ่ะ
ตาวิดิ
เนี่ยมันตึบๆอ่ะ
ยางมาบนมายางมาบนมา
นี่บ้านอะไรดิ โอ้กับนี่เป็นตัวอ่อนกับมันเหลือมาลังเผื่ออีสร้างเป็นปีกนะ มันเป็นดักแด้แล้วก็มันจะเป็นตัวดวง ตัวพวกนี้ก็จะไปเป็นตัวแม่พันธุ์อีกต่อไปกับ
ขยายพันธุ์
ที่อื่นเขาขายแม่พันธุ์ตอนนี้เดี๋ยวเขาเลี้ยงด้วงเป็นด้วงเลี้ยงกับประมาณตัว5 บาท
บาทเลย
5 บาทหรือว่า7 บาทที่เขาขายหรือเปล่า
เนี่ยต้นออกมาเนี่ยไอ้นี่มันตับตายเป็นแม่พันธุ์
นี่กับเลยครับ กับเนี่ยต้นอะไรกับ
เนี่ยตับตายเป็นแม่พันธุ์แล้ว
นี่กับ
ขยายพันธุ์ ใหญ่ก็ตึง ดำก็ตึง
หัวกันน้อง
กับ มันแก่เต็มที่เลยนะ
นั่น
มันจะห่อตัวเพื่อเป็นดักแด้เพื่อเป็นแม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์ขยายเป็นแม่พันธุ์
ครับ
เนี่ยแกก็แล้วทำตายก็ย้ายพันธุ์แล้วกัน
อ๋อนี่มันจะเป็นแม่ด้วงไงนะ
แม่ดวงแม่มันนี่
อ๋อครับ
เนี่ยครับ
นี่ดูดิเลยนะ
คือเรากินได้เม็ดเลยสั่งเป็นตัวด้วงสั่งเป็นแม่ปีกที่เป็นปีกสมบูรณ์เลยกินได้เม็ดเลย
อ๋อนี่ปะเนี่ยที่ว่ามันไม่อยากขานะ
คือนี่กินได้เม็ดเลยนี่เป็นตัวนี้ก่อนถ้าเลยต้องมาเป็นตัวนี้ซึ่งกลายเป็น
ก็เรียกว่าเป็นไอ้ดักแด้นะ
ครับผม
คนจะไปเป็นแม่ด้วงเพื่อไป ขยายพันธุ์อีกที่หนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าธรรมชาติบ้านเราถึงเรามากินก็ไม่เม็ดครับ
ไม่เม็ด
เพราะมันอยู่ตามธรรมชาติ
ครับผม
มันตัวอ่อนๆนะ
อันนี้
15 16กับ โอ้ตัวนี้เติมนะบ้าน
หยิบไปหยิบเจ้า เอาบังคับเลยบังคับเลย
ยากหยัดก้าวนะ เลยกับ ใส่ในบ้านนี้ทัดบาแล้ว
เช็ดเอว
ตรงนั้น
กันนัดมันจะกินดวงที่ยัด เร่งดีแล้วพี่
ยิบไปเด็ก
นะตัวหนึ่งก่อนนะ
ยิบ
อยู่ตรงนั้นนะ
ฮะละเปา ว่าปลือ ไม่รวมกิจกรรมมั้งวันนี้ กับเขาเป็นกุ๊กกุ๊กเขาหลอบลงหน้าทานครับ
ไปนึกเมนูตอนนี้ บ้านเรียนนี้เรานี่ยังลูกเด็กสามารถเลย ให้ปวดลุงเสียหมักเดียว
ก็ต้องซ้อนไปเลยๆกับ ก็นั่นนะบ้านนะ
อะไร
ก็ไอ้ไรกินได้ไอ้ไหนกินไม่ได้ ต้นไม้เป็นปลือต้นนี้กินได้หยดกินได้ต้นนี้หยดจิกต้นนี้หยดหัวกรก
ใช่
ก็นี่คือการเรียนรู้ครับ
เรียนรู้ นอกห้องเรียน
นี่
วิธีปฏิบัติ เห็นภาพเลยนี่ ปฏิบัติจริงทำจริง
ครับ ก็ได้พอประมาณครับ ครับบรรยากาศคนมันตกครับ ก็วันนี้ต้องเลื่อน พื้นที่ ในครัวครับ ครับวันนี้ก็ ดวง คั่วพริกเกลือนะ
เดี๋ยวว่าเทียมน้อยๆก่อน ใส่เดี๋ยว
ตามด้วยเกลือนะ ง่ายๆครับกินง่ายๆครับเมนูด้วงคั่วเกลือ วันนี้ได้เชฟ TikTok มากับ สุรพลหวังว่าสุรพลกับ แกได้ไหม
หอม หอมจังเสียแล้วนี่
ไอ้ยาหอมอยู่มั้ย
นั่นเลย
เชฟนะในบ้านกราวอยู่
น้ำลายย่อยแล้วนี่
ตามมาไป
ของอันนั้นนิด เทมันคันวันนี้เทมันคันคุณตก
ครับถ้าได้มาตรงขึ้นมาก็อยู่กลางตรงกับวันนี้ก็ก้าวตัวอิดกับ พอดี คนก็มาเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับบ้านเรานะ
แง่
ครับรสจิ้มกับ
เยี่ยม
ครับ ครับได้เวลาจิ้มนะบ้าน
ครับผม
เบอร์เราก็น่าอะไรนี่เนาะ
มันหอมจังเลยว่ะ
ลงแรงเลย รสจัดว่า
นี่ครับมือเลยเหรอ
โจ้ยโจ้ย
จัดเลยครับ รสจัดขึ้นใจเกณฑ์ไหม
นี่ครับเด้ เราให้เกียรติพูดหน่อยก่อน
นี่ บรรยากาศคุ้นๆนะ
ครับ
พอดีก็ กับเกรมี่ ดีกรียัง ถึงนี้ก่อนนะ
กินเร็วกัน นี่ครับเนื้อเด้งๆมัน
ไอ้ยาบนบ้านไม่โอ้ไม่เดียว
ครับ คือกล้อง
สองร้อย
กล้องร้อยต้องกินแน่นๆครับผม
ครับวันนี้ความร้อยมาเสียงคนลงมาทั้งอาซีนะ บรรยากาศครับ
กันลุงแตกวะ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  มัน สุดยอดเลยครับ
สุดกับ
มันสุดยอด
คืนนี้นะซ้ำดอกเหล่าเลยแล้ว บำรุง
ตาตีดู
อ่าฮ่าฮ่า
มันนี่ กินแล้วแรงดีมันมีพลัง กินแล้วมันไม่พลังเลย เลย